เตรียมตัว
แต่ก่อนอะไรมาเวลาผ่านนานเป็นพันปี
ที่ลงวิ่งเร็ว
เร็วเข้ามาเร็ววิ่งเข้ามาเฉยๆหันหน้าตรง
ปิดค่ะปิด ทุกคนคะวิ่งเข้ามาเฉยไม่ต้องเต้น
วิ่งเข้ามาเฉย
วิ่งเข้ามาเหมือนเราเป็นสัตว์ใต้ทะเลมาบอกคนดูที่มาดูเราว่าที่ตรงเนี้ยคือทะเลทั้งหมดนะเป็นบ้านเก่าของฉันแค่นั้นเองค่ะ part นี้เป็น part acting เนาะ วิ่งเหมือนแบบ มาแตกตื่นมาบอกตะโกนบอกข่าวร้องทุกข์ ที่ตรงนี้คือทะเลทั้งหมด เข้าใจไหมคะ
แฟนม็อบ
แล้วเราถูกต้องบอกแต่แรกแล้วเป็นแฟลชม็อบแล้วเราเข้าอันนี้เลยคือทะเลพวกเราทั้งหมดแล้วเก็บอันนี้เหมือนเดิม ถูกต้อง ทุกอย่าง run loop เดิมหมดมีแค่หัวตรงนี้ที่เปลี่ยนเข้าใจไหมคะโอเค
อ่ะออกใหม่จ้า
ฝ่ายรอบนึงค่ะ มีไหมคะแน่นอน เราวิ่งเร็วเร็ว
เร็ว
หยุดบอกเทพวกเรา
นิ่งไว้ ร้องด้วยร้อง
หมด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง และหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเต้นเหมือนเดิม
มันจะมีท่อนร้องด้วยนะเนี่ยร้องเองนะ
ล้านพันปี ไร้แผ่นดินฝูงนกโบยบินเคียดของทะเล มีน้ำที่เรา นั้น
ไปแล้ววงกลม
เต็มตัว
วันเวพอแล้ว
แล้ว
ออก มา ออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปออกไปเลย
ระวังชนระวังชน
เก้าสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ออก ทุกคนเข้าใจไหมคะ
พอดีเลย อยู่ในอยู่ในคลิปพอดีเลย
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม ทุกคนเข้าใจไหมคะ
<laughs> เป็นไง
เดี๋ยวให้เข้าเพลงอีกหนึ่งรอบแล้วก็ตาม timing
อันนะลูก อันนะเป็นตัวนะเราหกสี่แปด
อุ้ย
แล้วก็วงกลมสุดท้ายหนึ่งสองสามวนห้าหกเจ็ดแปดหนูวงห้าไหม เอ๊ะหันหลังมาสองแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้สองแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกหันแปดหันแปดอย่างนี้ลูก หันนี้เออแล้วก็ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตั้งแปดแล้วหนูหมุนเร็วหนึ่งสองสะบัดสามสี่อ่ะในช้าไปสะบัดสามอ่ะหมุนไหมห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งอ่ะเราหมุนเลยนะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ท่าอะไรต่อลูกพอหมุนแล้วปุ๊บ แล้วก็ท่าแรก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าสองสองสองจำไว้ท่าสองห้าหกเจ็ดตั้งหมุนสามสองสามสี่หมุนห้าหกเจ็ดท่าสุดท้ายสี่สองสามสี่ห้าหกวงกลมหนึ่งอันนี้ลูกอันนี้หนึ่งสองสามสี่ วงห้าหกเจ็ดแปดอ่ะพอวงเสร็จแล้วอะไรต่อ แล้วเราตีค่ะตีตามนี้ใช่ไหมคะเราตีมาลูกตีมา ตีตีตามตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อนอ่ะหนูนั่งหนูนั่งไป นั่งไปนั่งไปนั่งไป
อ้าว
โอเคเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน เอามา จุดจุดจุด สองสามสี่ห้าหกลงเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งลงสามห้าขึ้นเจ็ดลงหนึ่งสามสี่ห้าหกหันเจ็ดแปดหันซ้าย หันซ้าย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหันซ้าย เออ ซ้ายซ้ายตัวเองเออ มาใหม่มาใหม่ ปัจจุบัน อันแรก พอหลังจากวงล้อห้าหกเจ็ดแปด แล้วโยนเลยยาวเลย
ห้า ห้า หกเจ็ดแปดห้า
ขอแต่แรก
เร็ว
แต่แรกอย่าบอกให้เพื่อนแต่แรก
เร็ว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 นี่ โอเค part ต่อไปเป็นอะไรลูก นี่มาก่อน part ต่อไปเป็นอะไรคะที่เราก่อน อ๋อ อันนี้
ตั้งลงตั้งลง
อันนี้เข้าไป
ไปต่อลูกปิดไว้ แล้วค่อยขึ้นมาปิดล่างปิดล่างปิดล่าง เป็นแถวเฉียงเป็นแถวเฉียง อ่ะขึ้นมา
ครับลูก
ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมา
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสาม
ห้า หกเจ็ดแปดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนั่ง นั่งไว้แล้วนี้เราจะพักสี่แปด ปุ๊บพอสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
เอามาหมดห้า ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าแรกไป
เจ็ดแปดไปหนึ่งสอง
ห้า ห้าสองไปหนึ่ง สามสี่ไปห้าหกเจ็ดห้าสามหนึ่ง สามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดห้าสี่ สามสี่ห้าหกหกล้อหนึ่ง
เอาแต่มือเลย
ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสาม
ห้า ห้า หกเจ็ดแปด
เนี่ยเหนื่อยเหรอเจอยากไหม
ก็
เมื่อกี้นี่ยากไหม
ครั้งแรกในชีวิตก็
ยากยากตรงไหนยากตรงไหน
มันเหมือนแบบว่า พอเราทำบ่อยแล้วมันเราไม่เคยทำอะค่ะ พอเราทำแล้ว
ที่โดนถึงโดนยกใช่ไหม
ใช่มันเจ็บ
กลัวตกไหมกลัวไหม ระหว่างกลัวตกกับเจ็บ
ไม่ได้กลัวตกแต่ว่ามันมันมันเจ็บแบบว่ามันตกใจนิดนึงอะไร
เจ็บยังไง
แบบว่ามัน
ไม่เข้าใจ
เนื้อมันแบบว่า มันโดนกันแล้วมันบีบอะค่ะ
อ๋อเขาเขาต้อง
มันเสียดสีนิดนึง
ลดน้ำหนักเรา
ใช่น้ำหนักมันมันจะหนักเกินไป
ห้าหกเจ็ดแปดเดินหนึ่ง
แล้วตอนนี้ได้ยัง
สามสี่
พอเริ่มซ้อมบ่อยๆเริ่ม
ถ้าลองอีกก็อาจจะได้
ทีจักรจี
มันไม่จักรจีค่ะ มันเจ็บ
เจ็บเจ็บเลยเหรอ
ใช่
ตรงไหนเจ็บขา
เจ็บตรงเอวกับตรงขา
เอาเอาน้ำหนักเราทิ้งเลยแล้วก็ต้องต้องเก่งรับไม่ให้เราหล่นด้วยใช่ไหม
ใช่หนูลงมาปุ๊บขาหนูสั่นดิกๆเลย
แต่ก็ต้องให้ได้
ต้องทำได้
นะ
ทำได้แน่นอน
เล่นเล่นเล่นเป็นตัวอะไรนะ
ให้เป็นปลาสลิดค่ะ
ปลาสลิดนี่ต้องต้องไม่มีหัวดิ
มี
ปลาสลิดไม่มีหัว
มีหัวค่ะ
เวลากินเคยเห็นหัวปลาสลิดไหม
แต่อันนั้นตอนกินไงตอนกินเราตัดหัวออกพอเราตอนที่เราอยู่ในบ่อในทะเลเรายังมีหัว
อ๋อโอเคโอเคโอเคขอบคุณครับ เอาละจูนเป็นไงบ้างวันนี้มาโดน blocking ยากไหมยากไหมจำง่ายไหม
จำง่ายค่ะแต่ทำยาก
ไม่เข้าใจ
จำง่ายค่ะ
แต่จำแต่ทำยากคือ
ใช่ค่ะเอ้ยทำง่ายเหมือนกันค่ะแต่ต้องใช้เวลาฝึกนิดนึง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่มีอะไรที่เรายากเกินเราทำถูกไหม
ใช่ค่ะ
ประกวดนางงามยากกว่านี้ไหม
ยากค่ะต้องหาข้อมูลประกวด
เอออันนี้ไม่ต้องใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ก็เหนื่อยแรงนิดนึง
เหนื่อยแรง <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับรอดูว่า ทำยากทำง่ายเดี๋ยวจะเป็นยังไง ลองสิ ทวนท่าดูสิเธอมาเธอมาเธอมาระวังชนโต๊ะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเดี๋ยวนับ ให้ชายขึ้นบน ชายพระเออไม่ขึ้นเลย <laughs> ภาพมันต้อง ภาพมันต้องขึ้นข้างบนด้วย เดี๋ยวดูเพื่อนทำเห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่นี่ นี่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 เรานี้อ่ะ ไม่ขึ้นเลย เออไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นนี่ตัวอย่างนี่เห็นป่ะนี่ นี่ เขาเขาหลับไปนานเขาตื่นแรงไปเยอะใช่ไหม
เอาไปใหม่หนึ่งสอง
ยกช้าๆเนี่ยความยากคือทำไงให้ให้
ห้าหก หนึ่ง
ผ้าสะบัดได้สวยงามนะครับ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
ปวดแขนมาก
<laughs> ปวดแขนไหมไหนดูกล้ามนี้ โอ้โหกล้ามกระจ้อย แล้วมือเป็นไงว่ามือเจ็บด้วยนะ
นี่
เฮ้ยโอ้โหไม่
มันมันจะหายแล้ว เดี๋ยวเป็นอีก
มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเพราะ
ใช่ มันมันเข้าไปข้างใน
โอ้ยนี่มาดูไว้นี่จูน อีกหน่อยจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
หนึ่งสองสาม
ดูมือเพื่อนดิ
อันนี้วันแรกค่ะ
ได้
วันแรก
อ่าเฮ้ยไหนไหนไงหงายมือนี้
โอ้ยวันแรกหนูเป็นแผลเลยนะ
ความมือ หงายเชื่อคนง่าย
อะไรเนี่ย
เชื่อคนง่าย
เอาเจ้าคนได้ นี่ก็หลอกคน
ใช่ไหม
แล้วอ่ะทำพร้อมกันมาเต็มตัว
นี่แต่ละคนอย่างนั้นเนี่ย
สอง
ให้ผ้าผิวให้ผ้าผิว
ห้า ห้า ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่เอาห้าหกขึ้นเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดินหนึ่งสองสามสี่มือห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ขึ้นห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ลุกห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ ตั้งใจเร็วอยู่เฉยนิ่งไว้อยู่เฉยไม่ได้จะหัวเราะนะไปเร็ว เอาแบบนี้ทำเองตัวนั่นแหละ เริ่มใหม่ standby ห้า ห้าห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสาม up ห้าหกเจ็ดแปด up หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ขึ้นห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่จบห้า
และสกอร์ที่ตามมารวมกัน
เอาใหม่นับยังไงครับสกอร์นับถูกเปล่า เอาใหม่เริ่มมาถูกมา แล้วเข้า standby ตัวเองเร็วเร็วเร็ว center เบี้ยวแล้วลูกใครเป็น center ขอเพลงด้วยจ้า อ่ารอไว้ ระดับพักยังไงให้เท่ากัน
จนแผ่นดินบังเกิด
ได้ขายังไงมือยังไงไม่คุยกันลูก
เกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์โดยแท้
นิ่งไว้นะ
สิ่งที่ผืนน้ำบอกความอุดมสมบูรณ์และความ
ระดับพัดยังไงระดับพัดอยู่ตรงไหน
ไว้ จนเกิดเป็นแผ่นดินใหม่ ที่เสมือนผุดขึ้นมาจากก้นบึ้งแห่งแม่น้ำและท้องทะเล
ไป มาเคลียร์ลูกมาเคลียร์ให้น้อง มาเคลียร์ให้น้องฟังก่อนค่ะ